แถวบ้านอาจารย์เอ๋เนี่ย มันมีผีกระสือนะ แต่ว่าความที่ว่าเราไม่ค่อยได้อยู่บ้านอะเราก็ไม่ค่อยได้เจอมันหรอก แต่ว่าล่าสุดที่เจอเนี่ย เป็นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด แต่ไอ้กระสือตัวเนี้ย เอ๋คิดว่ามันเป็นทายาทกระสือว่ะ เอ๋คิดว่ากระสือตัวเนี้ยมันน่าจะเป็นทายาทกระสือ เพราะว่า กระสือตัวแรกที่เห็นเนี่ยมันเป็นผู้หญิงแก่ๆ กระสือตัวแรกที่ที่เอ๋เห็นนะ เอ๋เห็นครั้งแรกปีสองห้าห้าสี่ เป็นผู้หญิงแก่ๆ และทีเนี้ยมันเรามาเห็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยช่วงช่วงประมาณ เอ่อหกหกสามหกสี่เนี่ย เป็นผู้หญิงผมดำ ผมดำยาวแบบนี้เลย ทีเนี้ยเอ๋ยังสงสัยอยู่ว่า กระสือตัวเนี้ยทำไม ทำไมเขาต้องมาเป็นกระสือ ทำไมผู้หญิงคนเนี้ย ต้องมารับช่วงต่อความเป็นทายาทกระสือ ทีเนี้ยเอ๋ลองเปิดไพ่ดูเนี่ยไพ่มันขึ้นว่าเขามีความรักในหัวใจ ดอกไม้ผลิบานในหัวใจ ก็ทำของ เพื่อจะแย่งตุ๊กตาหมี มีความรักเล่นของเพื่อที่จะแย่งของของคนอื่นมา เป็นคนที่ ใจร้าย ใจร้าย อาจจะเคย อ่า ทำแท้งอะไรสักอย่างด้วยนะ เนี่ย เนี่ย เหมือนการมีลูกแล้วก็มีเด็กโกรธ คือเหมือนเนี่ยเป็นคนที่ใจร้าย ชีวิตเขาก็เลยพัง เนี่ย game over เนี่ย โดมิโนล้ม เป็นคนใจร้ายชีวิตเลยพัง เคยทำแท้งเป็นเด็กผู้หญิง อยากจะแย่งของรักคนอื่น แล้วก็ทำให้คนอื่นเนี่ยเสียใจ แล้วก็เนี่ยเป็นพระพุทธรูปหันหลังให้ แล้วก็เป็นเศียร ครูบาพระพิฆเนศ ผิดทำผิดครู คนคนนี้ทำผิดครู สิ่งศักดิ์สิทธิ์หันหลังให้ หมายความว่า เวรกรรมที่ เวรกรรมที่เขาทำอ่ะ นั่นก็เริ่มมาจากการที่ว่า เขามีความรัก แล้วก็หันไปทางไสยศาสตร์ กรรมที่บุคคลผู้นี้ กลายเป็นผีกระสือเนี่ย เกิดจาก เนี่ยแหละ ทำของแย่งผัวชาวบ้าน เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้เราจะมาทำแรนดอมกันว่า คนที่ คนที่ ทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณเนี่ย คนที่ทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณเนี่ย เขาได้กลายเป็นผีกระสือหรือยัง หรือกลายเป็นผีปอบ คนที่ทำไสยศาสตร์มนต์ดำใส่คุณเนี่ย เขาเป็นอสูรกาย ผีปอบ ผีกระหัง ผีกระสือ ผีกระหัง ผีโพง ผีปอบหรือเปล่า เราก็มาดูกันนะคะ คนที่ทำของใส่คุณเนี่ย เขาต้องการที่จะ เหยียบ เหยียบย่ำหุ่นโหใบแรกมานะคะ คนที่เขาทำคุณใส่มนต์ดำใส่คุณเนี่ย เขาต้องการที่จะเหยียบคุณให้จมดิน โอ้โห ใจร้ายจังเลย คนที่เขาทำของใส่คุณเนี่ย เขาอยากให้คุณ ตาย เนี่ย เนี่ย การเหยียบย่ำความตาย คนที่ทำของใส่คุณเนี่ย เขาต้องการให้คุณตายนะ แต่คุณเป็นคนที่ ไปได้ ไปได้หาเงินได้ทั่วโลกอะ คุณอะหาเงินได้ทั่วโลก เขาต้องการที่จะควบคุมบงการจิตใจของคุณ ต้องการให้คุณรักเขาด้วย คนที่ทำคุณใสมนต์ดำใส่คุณเนี่ย เขาเอาคุณตายได้นะคนเนี้ย เนี่ยชัดเลย ยมบาลเจ้าขา บุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยมอำมหิตผิดมนุษย์ ต้องการจะเหยียบย่ำคุณ อยากเห็นคุณตาย ให้คุณเนี่ยตกนรกเนี่ยไปให้ ยมบาลตัดสิน ทำงานร่วมกันเป็นทีมด้วยนะ คนที่ทำของใส่คุณเนี่ย เขาทำงานร่วมกัน สี่คน เพราะอิจฉาที่ว่าคุณเนี่ย เป็นคนมีชื่อเสียง แต่สิ่งที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะ มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ย เห็นไหม ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนเสาไม้ การที่เขาทำคุณไสยมนต์ดำใส่คุณนี้ มันส่งผลให้ เทวดาประจำตัวของเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลเขา หนี บุคคลผู้นี้ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกป้องคุ้มครองดวงชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพ่นป่าลาบ ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลปกป้องคุ้มครองเขาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หนีไปแล้ว และ กรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยนะ ทำให้ ผู้ชายที่เขารักอ่ะหนี ผู้หญิงคนนี้อาจจะมีผัวเยอะแต่คนที่เขารักสุดๆน่ะ ผู้ชายที่เขารักมากที่สุดเนี่ย ทอดทิ้งเนี่ยคนรักทอดทิ้ง บารมีพระแม่กาลีเนี่ย ส่งผลให้เขาเนี่ยโดนของย้อนค่ะ ถ้าเป็นไพ่พระแม่กาลีเนี่ยนะ มันจะแปลได้ มันจะแปลได้แค่เรื่องเดียวคือ โดนของย้อนค่ะแล้วกลายเป็นอสุรกาย เนี่ย ดอกบัว ด้วยพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เนี่ยกฎแห่งกรรมทำให้เขาเนี่ย ชีวิตตกต่ำด้วยกรรมที่เขาทำเนี่ย ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยตกต่ำ เป็นคนที่ มีสติปัญญา มีความรู้ เป็นคนที่มีความรู้แต่ชอบทรยศหักหลังคนอื่น ไม่มีความจริงใจให้ใคร มีนิสัยเป็นอันตรายกับคนรอบข้าง เคยวางยา เคยวางยา แบบเนี่ยสัญลักษณ์ยาพิษเนี่ยแบบแอมไซยาไนด์ คนคนนี้เคยวางยาคนอื่นด้วยนะ คนคนนี้กำลังป่วยเป็นโรคร้ายอยู่ เขากำลังป่วยอยู่ แล้วก็ ป่วยแล้วก็ไม่มีเงิน ต้นไม้มันเหี่ยวเนี่ย หน้าแก่ แล้วก็ สูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก เข้ากับใครไม่ได้ เป็นคนชอบเอาชนะ เรามาดูสรุปอีกสองใบนะคะ เขาเป็นคนชอบเอาชนะคนน่ะโดยไม่สนใจวิธีการ ไพ่บอกให้หยุด เนี่ยตาช่างเอียง หยุด สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า คนคนนี้เนี่ยนะ เป็นคนที่นิสัยเนี่ยตาช่างโกงอ่ะขี้โกง ให้หยุด เพราะคนคนนี้โกง ให้หยุด stop stop หยุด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 คนนี้เป็นคนอันตราย ไพ่บอกว่าบุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีนิสัยขี้โกง ชอบเอาเปรียบ เพราะฉะนั้น บุคคลผู้นี้เป็นคนที่มีนิสัยขี้โกงชอบเอาเปรียบให้หยุดซะ ทุกอย่าง ก่อนจะ เดือดร้อนไปมากกว่านี้ แล้วก็มาดูกันต่อนะคะ กรรมที่เขาทำกับคุณน่ะทำให้เขาเนี่ย โดดเดี่ยวอ้างว้าง เนี่ย wish the world เนี่ย ถูกละทิ้ง เนี่ยถูกทอดทิ้งโดดเดี่ยว โอ้ยตายน่ากลัวอย่างมีไพ่โจรขึ้นด้วย มีสามคนรักสามเศร้า รักสามเศร้าเนี่ยเห็นไหม แล้วก็ไพ่โจร กรรมที่เขาทำเนี่ยทำให้ ความรักของเขาไม่สมหวังกรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยไปตกหลุมรักผัวของคนอื่น และตัวเขาเองก็มีพฤติกรรมเป็นโจรด้วยชอบเอาเปรียบคนอื่น โอ้โหอันนี้ชัดเลย นายแม่ฝันร้าย กรรมที่เขาทำเนี่ยมันหนักหนาสาหัสถึงขนาดทำให้เขาเนี่ยนอนฝันร้ายทุกคืน โอ้โห นี่ไม่ได้แกล้งนะ กรรมที่เขาทำเนี่ยนะ ทำให้เขานอนฝันร้าย ตกต่ำเนี่ยแถบกับดัก แถบแปลว่ากับดักเนี่ย ชีวิตเหมือนติดอยู่ในกับดัก ชีวิตชีวิตเนี่ยโดนกับดักความโลภเขาชีวิตของคนคนนี้ก็ไม่ต่างจากพระที่ ตกหลุมพรางกิเลสตัณหาของตัวเองพระก็อยากจะได้สีกาสีกาก็อยากจะได้เงินพระ คนคนนี้ ตกหลุมพรางความโลภของตัวเองตกหลุมพรางตัณหาของตัวเองทำให้ชีวิตเนี่ย ไม่ว่าจะทำอะไรก็มีอุปสรรคติดขัด เป็นคนที่ ทำงานกับคอมพิวเตอร์มีไอเดียสร้างสรรค์ เป็นพวกหูเบา เป็นคนหูเบา เขามีชีวิตที่ลำบากยากจน คนคนนี้ไม่มีเงินนะคะ เนี่ยลำบากยากจน ความที่ว่าเขาเนี่ยทำกรรมกับคุณอ่ะมันทำให้เขาเนี่ยมีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน ถูกโกงเงินมีโจรมาเอาเปรียบเขา อาจจะโจรขึ้นบ้านก็ได้ กรรมที่เขาทำกับคุณเนี่ยทำให้เขาเนี่ยถูกด่าถูกบูลลี่เนี่ยถูกล้อเลียน ถูกล้อเลียน ถูกคนดูถูกล้อเลียน มีปัญหาเนี่ยเห็นไหม รักสามเศร้า รักสามเศร้าแล้วก็ ต้องไปแย่งผู้ชายกับคนอื่น เพราะเขาเนี่ยพยายามจะบงการชีวิต พยายามจะบงการชีวิตของคนอื่นกรรมก็เลยทำให้เขาเนี่ยต้องไปแย่งผู้ชายของคนอื่น แล้วก็มีคนอ่ะปฏิเสธ มีคนปฏิเสธ ที่จะร่วมมือทำชั่วกับเขา ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนโดนเฮอริเคนถล่ม เนี่ย มีภัยธรรมชาติ และ มีคนไม่เอาด้วยกับเขา อันนี้แบบเป็นไพ่แบบติดสินบนอะ พยายามจะทำผิดกฎหมายแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เล่นด้วย พยายามจะทำผิดกฎหมาย คนคนนี้เป็นคนเจ้าเล่ห์ค่ะเนี่ย เนี่ยเป็นนักวางกลยุทธ์เป็นพวกแบบ เจ้าเล่ห์ ความที่ว่าเขาเนี่ยมีแผนการร้ายอยู่เต็มพุงอ่ะมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยชอบมีปัญหาทะเลาะกับชาวบ้าน เป็นคนใส่หน้ากากเนี่ยแมสเนี่ยใส่หน้ากากเข้าหาคนนั้นคนนี้ เป็นคนที่แบบเนี่ยมองชีวิตของบุคคลอื่นนะเป็นหมากรุก เป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นนักวางแผน เป็นคนที่มีเนี่ย เป็นนักวางแผนที่มีเป้าหมาย ใส่หน้ากากเข้าหาคนนั้นคนนี้ ใส่หน้ากากไม่พอนะ เนี่ย ใส่หน้ากากเนี่ย เป็นเนี่ย ใส่หน้ากากมีของขวัญ เป็นนักวางแผน เป็นคนนิสัยเจ้าเล่ห์ค่ะ เขาอยากจะมีความรักที่ยืนยาวอยู่กันจนแก่จนเฒ่าอ่ะ แต่ว่าตอนนี้ชีวิตของเขาเหมือนคนตาบอด ไปไม่เป็นอ่ะ เขาต้องการที่จะแต่งงาน เนี่ย แต่งงานอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า อยากจะ อยากจะเก็บเงิน อยากจะแต่งงาน อยากจะอยู่กับคนรักจนแก่จนเฒ่า อยากจะมีเนี่ย เนี่ย อยากจะรวย อยากจะมีธุรกิจส่วนตัว ต้องการจะแต่งงาน อยากจะมีความรักที่ยั่งยืนอยู่กันจนแก่จนเฒ่า แต่เวลาของเขาเนี่ยกำลังจะหมด เวลาชีวิตของเขาอ่ะกำลังจะหมด โอ้โห ไพ่ขนลุกว่ะ กรวดน้ำ เวลาชีวิตของคนคนนี้กำลังจะหมด ให้คุณกรวดน้ำให้เขาไป เนี่ย กรวดน้ำให้ไป กำลังจะตายคนคนนี้ คุณน่ะกรวดน้ำให้เขาไป เวลาชีวิตของเขากำลังจะหมดแล้วล่ะ เขาจะต้องมาขอโทษคุณ คนคนนี้เขากำลังจะตายนะ ให้คุณกรวดน้ำไป apologize เนี่ยคือแบบอยากจะขอโทษ เนี่ย อันนี้คือเขาต้องการจะขออโหสิกรรมกับคุณ บุคคลผู้นี้ต้องการจะขออโหสิกรรมกับคุณ เพราะเวลาของเขากำลังจะหมด แสดงว่าเขาป่วยเป็นโรคร้ายกำลังจะตายนะเนี่ย แต่คุณอะไม่ให้อภัยหรอก แปลกจังเลย คุณเป็นคนชอบไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ เนี่ยไปไหว้พระภูมิ ขอหวย เรียกร้องความเป็นธรรม ประท้วง คุณเป็นคนที่ชอบไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอหวย แล้วก็เป็นคนที่แบบชอบประท้วงเรียกร้องความเป็นธรรม คุณเป็นคนที่รักเพื่อน ชอบดูดวง คุณอะเป็นคนชอบดูดวง คุณเป็นคนรักเพื่อน ตอนนี้คุณไม่สบายเป็นหวัดอยู่ ตอนนี้คุณอะไม่สบายเป็นหวัดอยู่ แต่คุณก็ยังชอบดูดวง เอว่ากรรมที่เขาทำกับคุณอะมันจะทำให้ตัวบุคคลผู้นี้ อายุสั้นนะ แล้วก็ คุณได้หลักฐานบางอย่างมาว่าเขา คุณอะจะได้หลักฐานบางอย่างมาว่าเขาเนี่ย ทำไม่ดีอะคุณ คุณอะมีอันเนี้ยเหมือนคุณอะมีหลักฐานอะ หลักฐานเยอะด้วย เรามาดูสรุปค่ะ โอ้โห คุณมีพลังในตัวมากนะเนี่ย คุณเป็นคนที่มีพลังอะ สามารถแก้คำสาปให้คนอื่นได้ คุณเป็นผู้ที่มีพลัง สามารถถอนคำสาปแก้คำสาป ให้เนี่ย หงขาว ที่โดนสาป คุณสามารถถอนคำสาปให้คนอื่นได้ คุณเป็นเทวดานางฟ้ามาเกิด คุณมีเกณฑ์จะถูกหวยได้เงินก้อนโตค่ะ คุณมีภาระที่ว่าเบื้องบนเขามอบมาให้ ในชาตินี้คุณก็เลยแบบ ไม่ค่อยสมหวังในความรักเท่าไหร่ ในชาตินี้คุณจะไม่ค่อยสมหวังในความรัก เพราะว่าคุณมีภารกิจบางอย่างที่ว่าเบื้องบนน่ะมอบมาให้คุณ เนี่ย คำสาปหงขาว คุณมีหน้าที่ถอนคำสาป ช่วยคนที่โดนของ คุณมีหน้าที่ถอนคำสาปช่วยคนที่โดนของ มันเป็นสิ่งที่เบื้องบนเขามอบมาให้ คนที่คิดร้ายคุณเนี่ยมันเป็นหมีควาย อาฆาต คนที่คิดร้ายคุณอ่ะมันเป็นไอเนี่ยพญาหมีหลังแดง แต่คุณเป็นคนที่มีพลังในตัวมากนะ เนี่ยคุณอ่ะมีพลังที่อยู่ในท้องเนี่ยเต็มเลย มีพลังในตัวมาก คุณคือคนที่จะมาต่อสู้กับ คุณเป็นคนที่แบบต้องมาต่อสู้กับคนที่ชั่วร้ายอ่ะ และเมื่อคุณน่ะ ต่อสู้กับคนที่ชั่วร้ายเสร็จแล้วเนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่ได้แต่งงาน มีความรักที่สวยงาม สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ